สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แม่วาพามาชมวิมานใหม่ของคุณปฐมนะคะ วันนี้คุณปฐมนะคะ เขาได้บ้านหลังใหม่นะคะ วิมานใหม่นะ ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ กว้างขวาง เป็นคอนโด4ชั้นนะคะ เพื่อคลายเครียดให้กับคุณปฐม ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่หมู ท่านได้เมตตาและเอ็นดูคุณปฐม ท่านเห็นว่าคุณปฐมเครียดอยู่ในกรงแคบๆ ได้สั่งกรงนะคะ มาให้กับคุณปฐมใหม่ เพื่อน้องจะได้ไม่เครียดค่ะ น้องสามารถมองเห็นข้างนอกได้นะคะ เพราะว่ากรงนี้มันจะสูงขึ้น อารมณ์ดีค่ะ ชอบแหละดูออก นอนกิ้ง แม่วาก็คิดว่าคืนนี้ก็คงจะดีดทั้งคืนนะคะ คงจะกระโดดขึ้นกระโดดลงแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่วาก็ทดลองยังไม่ได้ย้ายของนะคะ แค่ทดลองเอาย้ายกรงก่อน เอาให้น้องเข้ากรงใหม่ นี่นะคะ สบายใจขนาดไหนนะคะ นอนฟาดหาง ชอบชอบมากๆเลย เคยอยู่แต่กรงแคบๆที่บ้านยายหอม พอย้ายมาอยู่กับแม่วาก็กรงใหญ่กว่าหน่อยเดียว แต่ก็ชั้นเดียวเหมือนกัน กว้างกว่านิดเดียว พอมาเจอคอนโด4ชั้น ตื่นตาตื่นใจค่ะ นี่นะคะ อารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่หมูมากๆนะคะ ที่ได้เอ็นดูน้องปฐมตั้งแต่วันแรก ท่านก็ออกค่ารถนะคะ ให้ไปรับน้องปฐม ด้วยความที่เอ็นดูสงสารที่น้องพิการมาตั้งแต่เล็กๆ แล้วแถมอยู่แบบตกระกำลำบาก ท่านก็ได้เมตตาซื้อกรงให้น้องนะคะ เพื่อให้น้องได้อยู่แบบกว้างขวางขึ้น ไม่แออัด ไม่เครียด น้องอาจจะเจออะไรร้ายๆมาเยอะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตน้องดีขึ้น สดใสขึ้น รอวันที่แผลจะดีขึ้น แม่วาก็จะทำสุดความสามารถนะคะ จะพยายามรักษาแผลให้น้องให้ดีที่สุด เพื่อจะไม่ต้องตัดขาให้น้อง แผลน้องก็ต้องรักษาพยาบาลต่อเนื่อง แม่วาก็ต้องพาไปหาหมอเรื่อยๆ ไปให้หมอดูแผล ไปเอายาที่หมอ แม่วาก็ต้องขอความอนุเคราะห์ ค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องให้น้องด้วยนะคะ อารมณ์ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ หอบเลยค่ะ กระโดดขึ้นกระโดดลง นอนฟาดหางสบายใจนะคะ หาว น้องตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แม่วาดูออก มีบุญสังเกตเพื่อนนะคะ อุยอาย อุยอาย มีบุญเข้าไปหรือเปล่าลูก หนูเข้าไปในกรงกับ คุณปฐมไหมครับ ไปไหมครับ สำรวจคุณปฐมแล้วครับ สำรวจกรงนะคะ เห็นกรงใหม่ มาเดินสำรวจนะคะ เดี๋ยวแม่วาก็ต้องขอย้ายของมาให้กับคุณปฐมก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ ช่วยกันรับชมคลิป ขอบพระคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาช่วยน้องปฐมนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ.